ครับสวัสดีครับพี่น้อง ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ ครับสนามฟุตบอลบ้านบึงเนียมนะครับเนาะตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ก็สำหรับท่านที่เห็นอยู่นี่ก็คือสนามฟุตบอลครับ เฮาสิมาลุ้นกันว่ามื้อนี้น้ำมันสิขึ้นมาส่ำใดเนาะครับเนาะ ครับเพราะแต่ไหลเข้าเมื่อคืนนี่ครับ ครับเพราะแต่ไหลเข้าวันที่20มื้อนี้ก็วันที่29นะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ เขาว่าประมาณตี 1นี่แหละครับส่ำนี้นะครับเนาะมึง ครับเขามาตามนี่แหละครับตามท่อ นี่ก็เส้นทางนะครับเนาะ ทางกลางหมู่บ้านไปกลางหมู่บ้านครับ ครับชาวบ้านมันก็เตรียมนะครับกระสอบทรายนะครับเนาะกระสอบทราย อันนี้ก็บ่ได้ขึ้นไปนะครับเนาะ ครับพ่อก็สีรุ่นกันนะครับเนาะอีกสัก หน่อยครับจึงมาลุ้นกันต่อครับผมครับสวัสดีครับผมครับ ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องมา เบิ่ง น้ำนะครับน้ำขึ้นมานะครับ จากฝั่งพองนะครับ ตอนนี้ก็ไหลท่วม หน้านะครับไหลท่วมหน้า นี่คือบึงเนียมนะครับ นี่เป็นบึงเนียมนะครับผม ครับ ท่วมเป็นที่เรียบร้อยครับท่วมหน้าชาวบ้านเป็นที่เรียบร้อย ครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับทางนี้ ครับ ตอนนี้ ชาวบ้านมันก็หาป่าแล้วครับเนาะ นะครับ คิดว่ายังบ่โดนนะครับก็จะขึ้นมาถนนนะครับเนี่ย ถนนนะครับเนาะ มีแต่สิล้นนะครับมีแต่สิล้น ล้นถนน ครับผมพ่อก็ติด เป่าเบิ่งสถานการณ์อีกนำกันอีกต่อไปนะครับเนาะ ครับผมครับอีกด้านหนึ่งนะครับเนาะนี่ก็จะเป็น ด้านแม่น้ำพองนะครับเนี่ย นะครับแม่น้ำพอง กำลังสิล้นนะครับกำลังสิไหล ได้เข้ามาทางหมู่บ้านทางนี้นะครับเนาะนี่ครับ ฝั่งน้ำพองนะครับเนาะ นี่ก็เริ่มสิไหลเข้า ล้นฝั่งนะครับ นี่ก็ล้นฝั่ง ล้นฝั่งเข้าหมู่บ้านนะครับนี่ ครับ โอ้ปีนี้รู้สึกว่า น้ำจะมาแห้งครับผมครับ น้ำจะมาแห้ง เอาเบิ่งทางนี้ครับผมนี่ เริ่มสิล้นฝั่งแล้วครับ นี่ มื้อนี้คิดว่าสิไหลตาดเลยครับนี่มื้อไหลเข้าแน่นอนครับเข้าใน บ้านในสวน ของชาวบ้านแน่นอนครับเนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ กำลังสิล้นครับเนี่ย สิไหลเข้า ครับ ก็น่าเป็นห่วงอยู่ครับ น่าเป็นห่วงอยู่ ตอนนี้ก็ นี่เป็น ของบ้านบึงเนียมนะครับ ของบ้านบึงเนียม หมู่ที่1นะครับผม ครับ เฮาก็สิติดตามกันต่อไปครับ ว่าสิเป็นจั่งใดครับผมครับ